รักเด็กเลี้ยงเด็กชีวิตเมียฝรั่งหมดตัวมามากมายหลายคนมาเล่าก็กี่เรื่องกี่ราวเลยอะมาพูดถึงดิวอีกครั้งนะคะจากเมื่อวานเนาะในความคิดเห็นของยายจ๋านะคะอืมสำหรับในหัวอก พี่ของคนเนี้ยพี่สาวสองนะคะกับการที่มาวิพากษ์ไอประจานเขาในณวันนี้เพราะว่าขอเอ่อเงินเพื่อมาเสียภาษีในต่างแดนไม่ได้แล้วก็เลี้ยงเข้ามาอย่าลืมนะคะตัวอย่างมีมากมาย พี่คนนี้ถือว่าโชคดีเขาได้ตีย้อนกลับให้ตั้งแปดแสนเนาะอันนี้มาอ่านของตุ๊ดบันเทิงเขียนเลยบุญคุณให้ไปแล้วแปดแสนไปได้ตั้งแปดแสนน้องไม่ให้อีกไม่พอใจเลยออกมาแฉจนชาวเน็ตว่าน้องเป็นคนเนรคุณออกมาแฉให้น้องอายเสียชื่อเสียงมึงได้ไปแปดแสนแล้วแต่ไม่พออยากได้เงินไปเสียภาษีตรงๆพูดให้เขาเสียหายแต่ก็อยากได้เงินเขาต้องเป็นคนหน้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดไหนถึงกล้าขนาดนี้นะคะเอาความเป็นจริงคำว่าเสียภาษีในต่างแดนอันนี้พูดเรื่องความรู้ก่อนนะ ไม่ว่าในเมืองไทยหรือต่างแดนภาษีมาจากรายได้รายรับของที่ทำไม่ว่าทำธุรกิจหรือว่าทำงานอะไรก็ตามแม้กระทั่งยายจ๋าทำงานทำความสะอาดเป็นแม่บ้านก็ยังเสีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ้นปีต้องเคลียร์ เคลียร์นะฮะเออถ้าเคลียร์ไม่จบมันก็ค้างคาเนาะแล้วยิ่งเปิดบริษัทเป็นของตัวเองในต่างแดนบางคนไม่ยอมเสียภาษีอั้นอั้นสุดท้ายเป็นบุคคลล้มละลายนะพอเป็นบุคคลล้มละลายได้ฝรั่งตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกพี่น้องขาเขามีใบติงมาเราก็ไปยื่นอุทธรณ์นะเราก็ไปยื่นอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์แล้วผ่อนจ่าย อืมผ่อนจ่ายมาบีบน้ำตานะฮะการสะสมกี่ปีสำหรับภาษีเป็นล้านล้านโคนเนี่ยเป็นล้านล้านของประเทศเขาเนี่ยมันมันกี่ปีให้พินิจพิจารณาเอานะฮะของการทำงานในเมื่อคุณทำงานเป็นธุรกิจอืมคุณรู้ว่าคุณจะต้องเสียภาษียิ่งอยู่ในต่างแดนเนี่ยกฎเข้มของเขาอยู่แล้วอ่าทำเป็นไม่รู้เรื่องสุดท้ายมาตีกลับมันก็เป็นการอุทธรณ์ได้คำว่าติดคุกนั้นมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายเรายอมรับเล่าไปผ่อนหนี้กับหลวงได้ทีเนี้ยอ่ะแจ้งต่อนะคะถูกต้องไหมทุกคนและหนึ่งสิ่ง อ่าชีวิตเราไปรักเด็กวัยสิบเก้าเอาเข้าไปกินแซบถึงสิงคโปร์วินะฮะไอ้ที่เด็กที่พูดออกมาเนาะในส่วนปัจจัยอย่าลืมนะให้หมดทั้งตัว เออ หลายคนมาแล้วสำหรับชีวิตเมียฝรั่งเลี้ยงเด็กทางไทยได้สมบัติจากผัวตุยหอบไปไปหลงเด็กน้อยพอเงินหมดเด็กทิ้ง ไปขอคืนเขาได้ไหม ไม่ได้คืนอันนี้บุญวาสนาขนาดไหนเนี่ยเขายังนึกถึงบุญคุณจะบอกว่าเขา ลืมคุณไม่ได้อืมเขายังจ่ายให้คืนนะฮะตั้งแปดแสนเนาะเราไม่รู้หรอกยอดโดยรวมเพราะอ้างว่าซื้อคอนโดสองล้านนู่นนี่นั่นอ่าทีนี้ยายจ๋าก็เห็นดิวดิวเขาก็พี่ดิวเขาก็ถามเลยว่างัดออกมานะคะน้องงัดออกมาตามลายลักษณ์หลักฐาน นะคะเพราะฉะนั้นน่ะเอาความเป็นจริงอ่า เนาะมาโต้กันนะคะเพราะว่ามันก็ถึงณขนาดนี้แล้วยังไม่จบ ยังไม่จบนะคะในในสิ่งที่เกิดขึ้น อ่าคอนโดมูลค่าสองล้านรวมทั้งสลิปที่ส่งนานถึงสิบปีจะทยอยส่งให้ดูนะคะก็จะมีอ่าออกมาเนาะทยอยส่งก็ไร้ประโยชน์นะปัจจุบันพี่น้องเอ้ยนะให้โดยเสน่หานะไปกินเด็กแซบเด็กก็เหมือนกระโต้ตอบกันไปในณขณะนั้นเด็กอ้อนแล้วเราหลงเองมันก็หมดสภาพทุกคนมีประวัติกันทางนั้นแหละทุกคนนะทุกคนแต่ณวันนี้เขาเคยทำดีย้อนแล้วคุณเคยได้แต่กับอ่าอยากได้มากกว่านั้นจนต้องมาวิพากษ์วิจารณ์เขาจนเขาเสียหายเออใครเขาจะไปยอมนะฮะเออแฉมาแฉกลับเอาหลักฐานมาโต้กันก็แค่นั้นแหละทุกคนเพราะอย่าลืมนะอ่า เอฟ ซี ที่เข้ามารักเขาเนี่ยอืมตั้งแต่เขามาอินฟูตั้งแต่เขาทำนะเพื่อเอสิ่งที่เห็นณปัจจุบันเท่านั้นอืมจริงๆนะเวลาเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยเรื่องขุดเนี่ย มันก็จะเป็นอีกคนมุมนึงคนที่ไม่ชอบเท่านั้นแหละที่จะแบบโอ้สนุกสุดมันนะคะแต่หัวใจ เอฟ ซี ที่รักและเข้าใจนะคะไม่มีใครเป็นผ้าขาวที่ไม่เคยมีประวัติเนาะเออพอถึงณขณะนี้นะคะและสิ่งสำคัญอ่ะคนคนนี้นะเด็กอ่ะเด็กโค้ชเด็กเลี้ยง นะที่เมียฝรั่งเสียเงินให้มากมายมีใครได้คืนบ้างไปขอคืนเขาได้จริงเหรอ มันไม่มีอันนี้ถือว่าโชคดีแล้วแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้เกิดเรื่องชนิดที่ว่าเรียกร้องสูงจนเกินไปยังขอใช้เล็กๆน้อยๆก็ยังมีโอกาสนะคะหัวใจเขาก็ถือว่าเออไม่ได้แย่จนเกินไปเพราะได้ตอบแทนกลับอืมยายจ๋าก็ยังว่าอยู่อืมจะหมดไม่หมดนะจะได้เที่ยวเท่าคืนที่เธอให้มาไหมอืมนั่นไม่สำคัญถ้าเขามีหัวใจหยิบยื่นกลับให้กับเธอแล้วก็ถือว่าตอบแทนณปัจจุบันนะคะแต่ยิ่งมาแฉแบบนี้เนาะอืม โชว์แบบนี้แล้วเขาก็รับเต็มอก อ่าผลย้อนกลับ มันตีกลับไปหาเจ้าของเด้ทุกคน ความเห็นใจอ่ะน้อย นะการโดนด่ากลับแล้วมันจะเยอะ เคลียร์ปัญหาและปัจจุบันของตัวเองดีกว่าดีกว่าที่จะไปยืดเยื้อนะคะขึ้นลงขึ้นศาลอ่าเราก็แพ้เขาอยู่ดีอืมอย่าลืมว่าให้โดยเสน่หาให้โดยการแลกอืมหลับนอนนะหลอกกินเด็กตั้งแต่อายุสิบเก้าเนาะโอ้ยค่อยกะว่า ฟังแล้วก็ได้นะ แล้วชีวิตคู่ของเขาก็อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปี อ่าเขาก็เข้าใจนะฮะแล้วการระยะที่เขามีโอกาสได้เข้ามามีตัวตนในสังคมออนไลน์นะเขาก็ทำดีช่วยเหลือคนทั้งโลกเนาะอืมด้วยปัญหานะคะถ้าคุยกันดีๆก็คงจะไม่เกิดปัญหาขนาดนี้แต่ณวันนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้มันก็ต้องย้อนมองดูการกระทำของตัวเองด้วยนะทุกคนยิ่งแรงนะอย่าลืมว่าขว้างค้อนให้กับเขาเนี่ย นะอืมถึงแม้จะถูกขนาดไหนก็ตาม แต่มันสะท้อนย้อนกลับแรงกว่าเดิมนะฮะเราจะรับไหวไหมอ่ะ นี่แหละคือข้อหนึ่งอยากพินิจพิจารณาเมียฝรั่งทั้งหลายจ๋านะฮะไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละคนมีเงินน่ะอืมรักใครก็รักให้แต่พอดีเนาะอย่าได้คิดทุ่มจนหมดตัว พอเวลาหมดตัวแล้วไปขอเขาคืนนะเออมันยากมันไม่มีวันอันนี้ถือว่าได้ถือว่าโชคดีจริงไหมทุกคนคิดเห็นเป็นจังไดนะ ลามปามไปจนถึงเนาะ นี้ยังไม่จบอ่าคนขุดก็เป็นกระแสนะธรรมดากับในโลกออนไลน์แต่อ่าความจริงข้อดีมันจะไปทางใคร มันก็เห็นได้กันอย่างชัดเจน อืมคิดเห็นเป็นอย่างไรเรื่องเนี้ย เนาะก็ขอเป็นกำลังใจนะฮะให้คุณพี่เนาะสาวสองตั้งสติมีสติเคลียร์นะวันนี้ อ่าเราอาจจะ ผิดพลาดในความคิดการกระทำณวันนี้เราก็เคลียร์รักษากายรักษาใจแล้ว save เคลียร์ปัญหาของตัวเองไปเป็นขั้นๆเรื่องภาษีไม่ถึงกับโดนจับนะฮะเขาไม่ได้คิดที่จะเอาใครไปเข้าคุกง่ายๆหรอกเมืองนอกนะแต่มันมีเคลียร์ระดับตับเป็นตอนได้นะคะผ่อนจ่ายนู่นนี่นั่นนะคะอืมแล้วไม่ได้กับเขาก็ไม่ต้องไปหวังแล้วเพราะงานนี้ก็คงไม่มีหวังอ่ะเพราะเล่นกับเขาแรงขนาดนี้ใครล่ะจะไปหยิบยื่นให้น้ำใจให้กับเราอีก อืมผิดพลาดอย่างแรงนะมีโอกาสได้กินเล็กกินน้อยหยอดขอเงินใช้กับเขาได้บ้าง แต่ณวันนี้ ก็คงหมดโอกาส เพราะแรงออกมาไม่จบยิ่งล้วง ข้อมูลออกมาหนักๆอืมเขาย้อนตอบกลับหนักนะฮะแล้วเขาก็ยอมรับความเป็นจริงด้วยดีส่วนไหนที่ใช่เขาโอเคแต่ส่วนไหนที่ไม่เขาก็โต้ออกมานะฮะแล้วสิทธิเสียงเขามันสูงกว่าเรานะป้าเอ้ยรักษากายใจเถอะเชื่อยาย